เริ่มต้นที่แก้มบุ๋มก่อนเอาแก้มบุ๋มก่อน
อ่ะแก้มบุ๋มแก้มบุ๋มแก้มบุ๋ม
นะเดี๋ยวคัดผลงานเด็ดๆชิ้นโบแดงมาให้ชมกันเลย
ได้ค่ะ
อ่ะเชิญครับ
ยังไง
ทนไม่ไหวแล้วนะ
ตบเหรอ จะเจอ โอ้ยอยากฟัง โอ้ฟังได้ไหม
อั๊วรักลื้อ
ได้
ผมใจร้าย เธอต้องการอะไร
ชีวิตแก ฉันต้องการชีวิตแก ทุกคนที่ตายกันหมด
ไม่มีใครทำอะไรคุณทั้งนั้นโถตั้งสติไว้ โถ ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
ถ้าวันสุดท้ายอ่ะ
จริงนาง
เรื่องชิงนางเห็นบอกว่ามีกระแสบอกว่าพัฒนาการเล่นละครของแก้มบุ๋มดีมากเลยใช่ไหมคะ เรื่องนั้นน่ะคุณพ่อ พัฒนาการเรื่องนั้นของคุณลูกทำให้คุณพ่อเสียน้ำตาใช่ไหมคะ
คุณพ่อร้องไห้เหรอแก้มบุ๋มถามจริงคุณพ่อร้องไห้เลยไหม
สงสารนะฮะ
ร้องไห้ค่ะ คือหนูอ่ะมาไม่ทันดู แล้วเปิดประตูเข้ามาก็พ่อเป็นไรอ่ะร้องไห้ตาแดงๆ
โอ้
สงสารลูก
พ่อบอกเมื่อกี้ดูชิงนางสงสาร
โอ้ตายแล้ว สงสารคือสงสาร่ลูกที่
ใช
คือที่แสดงเป็นตัวนั้น
ฮะ
ด้วยสงสารการแสดงของลูกด้วยใช่ไหมสงสารในบทบาทด้วยสงสารเรื่องชีวิตจริงด้วย
ฮะ ใช่ ใช่สองอย่าง
แล้ววันนั้นรู้สึกยังไงเดินกลับเข้ามาเห็นพ่อร้อง
ตกใจ
พ่อดูละครแล้วอินร้องไห้
หรือว่าหนูกลับบ้านดึกเกินไปหรือเปล่าพ่อเลยร้องไห้หนูก็เลยงง
ไม่คือ แม่เขาอยู่ข้างล่างผม
ครับ
ถ้าลูกมา เรื่องไหนเนี่ยผมจะสั่งที่บ้านเปิดทุกเครื่อง
เปิดทุกเครื่อง
นี่
ทำไมพ่อต้องแยกไปดูคนเดียว
อ๋อไม่ฮะแม่เขามีเพื่อนมาข้างล่าง
อ๋อ
ผมเลยไปนอนข้างบน
ทำไมพ่อทำไมไม่ดูพร้อมเพื่อนแม่กลัวร้องไห้เสียฟอร์ม
ไม่ใช่ไม่ใช่สาวๆทั้งนั้นเลย
เอ้าพ่อไม่ชอบสาวๆทีเวลาเห็นเป็นคาราโอเกะ
ชอบฮะแต่แม่เขาไม่ชอบ งานเข้าแล้ว
อ้าวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยมาที่หนุ่มแกงส้มบ้างนะคะ แกงส้มตอนนี้ก็ตามฝันของตัวเองเรียบร้อยได้เป็นเดอะสตาร์เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ขอย้อนกลับไปดูวันวานนิดนึง ภาพตอนประกวดเดอะสตาร์ค่ะ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อแกงส้มครับ
แกงส้ม
ครับผม
แกงส้มนี่ชื่อคุณแม่ตั้งอะไรป่ะ
ใช่ครับคุณแม่ตั้งเลย
อยากบอกว่ารักเธอเหลือเกินมาวันคืนล่วงเลยพ้นเป็นปี
ทุกอย่างองค์ประกอบอย่างเงี้ยมันไปถึงเดอะสตาร์ได้
แกงส้มมีศักยภาพที่ทำให้คนอื่นๆต้องกลัว ยินดีด้วยคุณได้ไปต่อแกงส้ม
ขอบคุณครับ
ถ้ามันจะเจ็บ แล้วมันจะจบ ต้องเจ็บเท่าไรก็ยอมเมื่อไม่มีเธอแล้ว แต่ละวันมันเหงาเกินไป แฟนต้องไกลมอเตอร์ไซค์ทำหล่น หน้ามนสวยสะดุดตา ฉันไม่เคยรัก
ไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มี คนข้างกาย
เมื่อได้มีเธออยู่ข้างกันรักเธอคนนี้24 ชั่วโมงเช้าใจบ่ายเย็นก็ยัง I love you
นี่ป๋ารู้ไหมคะ ว่าทำไมแกงส้มถึงได้เป็นเดอะสตาร์ในวันนี้
ทำไม
เพราะว่าพ่อนี่แหละ
สนับสนุน
พ่อสนับสนุนให้เรียนดนตรีมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ยังไงคะนี่จะรีบฟังเลยเนี่ยจะให้ลูกเรียนบ้าง
คือ เรา ชอบก่อน
ค่ะ
พ่อก็ชอบแม่ก็ชอบ แล้วพอเริ่มพอแต่งงานใหม่ๆเนี่ยเริ่มท้องพี่สาวเขาก็ไปเดินห้างก็ไปเห็นเปียโน
ค่ะ
ซื้อเปียโนก่อนเลยเล่นไม่เป็นนะ
คือในบ้านมีคนเล่นเป็นไหมเปียโน
ไม่มี
ไม่มีเลย
แต่ซื้อก่อนเลย
ซื้อเปียโนมาก่อน
ตายแล้วจะกลับไปซื้อเป็นโนแล้วเนี่ยยังไงคะ
แล้วก็ เอาตัวเลขแปะไง มันหลายเดือนแล้วไม่ได้เล่นไม่ได้ยินเสียงมันสักที
เอาตัวเลขแปะไว้
หาโน้ตเอง
หาโน้ตไม่เป็น
ครับก็เล่นเพลงได้นะแต่ก็มีตัวเลขไงเราก็ใช้วิธีจำ พอลูก มีลูกแล้ว ให้ลูกเรียนเลย ไม่รู้ว่า นายชอบหรือไม่ชอบนายต้องเรียน
บังคับ
เรียน
เรียนเลย
บังคับเรียน
ใช่ครับบังคับ
คืออยากให้ลูกมาเล่น
ตอนนั้น ตั้งแต่อายุ
ประมาณ5-6 ขวบได้ครับ
โอ้อนุบาลน่ะ
อยู่อนุบาลครับ
อยู่อนุบาล
เริ่มเรียนแบบที่เขาเป็น
เขาจะมี junior
แบบเด็กๆ
เป็น kid for kid นะฮะ ก็ให้ไปเรียน
ตอนเริ่มแรกเลยเนี่ยคือโดนบังคับเรียนเด็กๆก็แบบรู้สึกว่าไม่อยากแต่ว่าคุณแม่จะเป็นคนที่ดุมากแล้วคุณแม่ก็จะบังคับให้ว่าทุกวันกลับมาต้องซ้อมเปียโนครึ่งชั่วโมงทุกคนโดนหมดพี่สาวด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือนกับว่าพอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราเริ่มแบบโตเราก็อยาก อยากเล่นกีตาร์
เปียโนมันเป็นแต่เพลงคลาสสิกไง
ใช่
มันไม่
ก็เล่นเพลงวัยรุ่นไม่ได้
ใช่ครับ
ก็เลยเรียนกีตาร์คุณแม่ก็ให้เรียนแต่คุณแม่บอกว่าห้ามทิ้งเปียโนเป็นข้อบังคับ ก็เลยต้องเรียนสองอย่างควบคู่ไป แล้วพอเหมือนเราเริ่มเข้ามัธยมเนี่ยเริ่มมีวงดนตรี เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เริ่มชอบดนตรีตั้งแต่ตอนนั้น เราก็เลยรู้สึกว่าโชคดีที่แบบเขาบังคับเราเรียนตั้งแต่เด็ก
แต่ก่อนเป็นเดอะสตาร์8นี่ไม่ได้สมัครเดอะสตาร์ครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ครับ ก็
สมัครรุ่นไหนมาก่อนเดอะสตาร์อ๋อนึกว่าหนึ่ง
รุ่น 6 เอ้ยโห
อายุยังไม่ได้เลย
ฮะ
อายุยังไม่ถึงนี่เด็กอยู่
เดอะสตาร์6ไปไง
ห้องแรกก็ตกแล้วครับ
ฮะอะไรนะอะไรนะ
ห้องแรกก็ตกแล้วครับ
เห็นบอกว่าพอตกเดอะสตาร์6ปุ๊บกลับมาทำเพลงเองเลย
ใช่ครับ
ลง YouTube
ใช่ครับพอ
ทำไมมันอะไรฝังใจหรือไงหรือว่าอะไร
ก็คือด้วยเวลาตอนนั้นน่ะเรางานหนักด้วยแล้วเหมือนกับว่าเราไม่มีเวลามา concentrate การประกวดในปีต่อไป แต่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากแสดงออกว่าเราแบบเราก็อยากทำเพลง
เราเก็บกดว่างั้น
นิดนึงครับนิดนึงครับก็เลยทำเพลงลง YouTube เป็น
แต่งเพลงเองเลยเหรอ
มีทั้งเพลงที่แต่งเองแล้วก็มีเพลงที่เป็นเพลง cover ศิลปินอื่นด้วยครับ
กี่เพลงกี่เพลงลง YouTube ไปกี่เพลง
ลง YouTube ประมาณ 22
นั่นไง
ครับ
นั่นไง
เยอะมาก
เก็บกดไหม
เก็บกดนะ
เก็บกดไหม
ฟังจากจำนวนเพลงแล้วเก็บกดนะคะ
ออกอัลบั้มได้สองอัลบั้ม
เอาสิ
มันเหมือนว่าพอทำไปสักพักก็จะมีคนบางกลุ่มที่เขามาฟังเราเราก็รู้สึกเฮ้ยภูมิใจเหมือนมีคน
ก็ลงต่อ
ก็เลยลงต่อไปเรื่อยๆครับ
โอเคครับท่านผู้ชมผ่านไปแล้วสองคนมาทางด้านข้างๆผมบ้างนะครับ
ตัวเล็ก
ต้องบอกว่า
ตัวเล็กแล้วล่ะ
ชั่วโมงนี้เขาเป็นตลกเด็กที่ฮอตที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าในประเทศไทยตอนนี้ไม่มีเด็กคนไหนเล่นตลกนะฮะเขาจึงเป็นคนเดียว
ก็ถือว่าถูกแหละ
ไอ้จริงเล่นหนังนะ
เล่นหนังเรื่องอะไรนะ
เอา ATM ไหม
อ๋อ
ATM เออรักเออเลอร์เอากี่กระบอก
เออ
ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวไปมีให้ดูมีให้ดู
อ่ะไปดูไปดู
น้อง มีปืนขายไหม
มีเจ้าแบบนะ แบบดีหรือแบบธรรมดา
ก็อย่างดีมาเลย
เอาแบบสั้นหรือแบบยาว
สั้นก็ได้
อัดแก๊สหรืออัดลม
อัดลม
เอาลูกโม่หรือแมกกาซีน
แมกกาซีน
ดำด้านหรือดำเงา
ดำด้าน
รอแป๊บ
เออ
หมด
เอาแล้วเหลือแบบไหนบ้างเนี่ย
หมดทุกแบบ
เอาอีกตี้เอ้ยแล้วจะถามอะไรเยอะแยะเนี่ยมันเสียเวลาเข้าใจป่ะ
มีแต่กุญแจมือเอาไหม
เอามา
เอาแบบเหล็ก
เหล็กเหลือกอะไรมาเอามาหมดอะมาวางเรียงกันเดี๋ยวกูเลือกเองเอาน้ำเปล่ามาด้วย
เอาน้ำ
น้ำอะไรก็ได้เหี้ยมึงเจอน้ำอะไรออกมาเก็บของเก็บหวยอะไรออกมา
ถ้ามันไม่มีแก้
ก็น้ำอะไรก็ได้ไม่เอาดิโอ้ย
ตลกนะเนี่ยเราเนี่ย
เป็นพรสวรรค์ไหมเป็นพรสวรรค์ไหมเป็นตั้งแต่เด็กๆไง
ครับ ก็ตั้งแต่เล็กเลยฮะมีอยู่วันผมนอนอยู่ผมตื่นมาเขาคุยกับกระจกคนเดียวคุยไปคุยมาก็เอ๊ะ เฮ้ยมันชอบเล่นตลก ก็เลยไปคุยกับพี่ดักแด้บางบ้านติดกันหมด ก็เอ้ยไหนลองเอามันไปที่วันนี้เอามันติดไปขึ้นไปวันแรกมาเอาได้1,000 กว่าบาทติป
เขาเป็นเด็กเนี่ย
เป็นเด็กน่ารัก
เป็นเด็ก
ทีนี้ก็เอาไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม
ก็ไม่ได้ฝึกก็ไปฝึกกันหน้างานเลยแหละ ต้องบอกว่าไม่ง่ายนะยากนะกว่าที่ทั้ง3ท่านเนี่ยจะมายืนถึงจุดนี้ได้จริงๆแล้วเนี่ยผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการประสบความสำเร็จของทั้ง3ท่านนี่ก็คือคุณพ่อ
จริงๆชอบจริงๆชอบชอบชอบ ฮะ ใช่
เดี๋ยวช่วงหน้ามีเรื่องราวดีๆจากพ่อลูกทั้ง3คู่อีกค่ะ
ขอบคุณที่เธอช่วยเหนื่อยล้ามาด้วยกัน เมื่อยามที่ฉัน